สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการ สลับ ปรับเปลี่ยนมุมมองในไฟล์ Explorer ของระบบปฏิบัติการ Windows 10 กัน เรียกไฟล์ Explorer ออกมาใช้งาน โดยปกติแล้วเมื่อท่าน ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows ใหม่ๆ นะครับ ท่านจะพบว่า มุมมอง ของไฟล์ Explorer จะเป็นมุมมอง Quick Access นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะไม่คุ้นเคย กับมุมมองแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ โดยให้มุมมอง คล้ายๆกับระบบปฏิบัติการ Windows เวอร์ชันก่อนๆนะครับ โดยคลิกขวาที่ Quick Access ด้วยคำสั่ง Option เมื่อปรากฏ Dialog Folder Option ดูในช่อง Open File Explorer Tool นะครับ ตรงนี้เราก็ คลิก แล้วก็เลือก This PC แล้วก็คลิก Apply คลิก OK ตอนนี้เรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลองปิด File Explorer แล้วเรียก File Explorer กลับมาใช้งานใหม่ นะครับ หน้าจอ เริ่มต้นของ File Explorer ก็จะกลับมาเหมือนกับ ระบบปฏิบัติการ Windows เวอร์ชันก่อนๆ ก็คือมีโฟลเดอร์ Desktop My Document Music Picture Video อยู่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็มี Drive ต่างๆนะครับ อยู่ทางด้านล่าง ซึ่ง บางท่านที่ใช้ Windows เวอร์ชันก่อนๆ ก็จะคุ้นเคยหน้าจอลักษณะนี้นะครับ ถ้าบางท่านอยากใช้ หน้าจอเหมือน ที่ Windows ติดตั้งมาให้ใหม่ๆนะครับ ท่านสามารถเปลี่ยนกลับคืนได้ก็ คลิกขวาที่ Quick Access เลือกคำสั่ง Option แล้วก็เลือกที่เดิมครับ จาก This PC เป็น Quick Access แล้วคลิกบนปุ่ม Apply คลิกบนปุ่ม OK แล้วปิด File Explorer จากนั้นเรียก File Explorer ขึ้นมาใช้งานใหม่ นะครับ หน้าจอก็จะเป็น Quick Access เหมือนเดิม นะครับ แล้วแต่ท่านจะโปรดปรานการใช้มุมมองลักษณะไหน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการปรับเปลี่ยนมุมมอง ในไฟล์ Explorer ของระบบปฏิบัติการ Windows 10 ครับ